Where are you?
We are in ชนทวีซน Yay.
สวนทวีชล Horizon
ชนทวีซน Horizon. Yeah.
เอาอาหารอะไรจ๊ะ
We are getting food for
Forward ให้ไข่
for fish.
อืม
อ๋อ ได้ระวังนะครับ
ปิงปิงขึ้นไป
ไร่เราจะแบ่งเป็นฝั่งของรีสอร์ทครับรีสอร์ทจะมีทั้งหมด หก เฟสนะครับมีจำนวนห้องพักกว่า สองร้อย ห้องครับจะมีสระว่ายน้ำทุกเฟสเลยครับลูกค้าสามารถไปเล่นได้ทุกเฟสเลยนะครับ เรากำลังจะเข้าชมตอนนี้ครับรถรางจะพาชมสวนหนึ่งรอบครับใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ จุดแรกอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้ครับคือพิพิธภัณฑ์นะครับด้านในจะมีจันทร์นะครับตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงเย็นเลยครับ
อันนี้ดอกอะไรอะลูก
ส่วนซ้ายมือตรงนี้จะมีห้องประชุมขนาดเล็กและขนาดกลางครับขนาดเล็กจะมี
อันนี้ดอกอะไรคะ
สาม ห้องเล็กด้านในนะครับรองรับคนได้ตั้งแต่สิบถึงสามสิบ
ออคิด ออคิด
เราออกเขียด
คนครับ ส่วนขนาดกลางครับรองรับคนได้
ออคิด
ออกเขียด
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับหากลูกค้าสนใจจัดงานเลี้ยงงานแต่งงานหรืองานสัมมนาต่างๆ
คือดอกกล้วยไม้ค่ะ ออคิดแปลว่าดอกกล้วยไม้ค่ะ
สามารถติดต่อฝากขายที่อาคารสำนักงานทางด้านหน้าได้เลยครับ
ดะ เขียดอ่านว่าอะไรนะ
ออคิด
โอเค กล้วยไม้
ครับส่วนทางด้านขวามือครับวงเวียนไม้ดัดรูปช้างเป็นสัญลักษณ์ทางเข้าทางออกการชมสวนนะครับ ครับแนะนำให้ลูกค้าเตรียมชุดว่ายน้ำและผ้าเช็ดตัวมาด้วยครับ
ไหนสระว่ายน้ำ
สระนี้เด็กๆสามารถเล่นได้เป็นสระ slope ครับความลึกอยู่ที่หนึ่งเมตร slope ลงที่สระสวนหินก็จะมีประวัติที่มาของหินและหินลักษณะต่างๆครับด้านขวามือครับประดับด้วยไม้ดัดรูปพญานาคปลาโลมาคิงคองและงูยักษ์อนาคอนดาอยู่ทางด้านในนะครับจุดชมวิวจุดแรกด้านขวามือจะมีกระโจมอยู่สี่หลังครับสามหลังแรกจะจำลองลักษณะของป่าดิบชื้นนะครับมีน้ำตกจำลองครับไม้ประเภทเฟิร์นและสวนไม้มือคือสวนปาล์มในร่มครับไม้ที่ใช้จัดแสดงจะเป็นปาล์มประเภทหมากเขียวหมากเหลืองหมากแดงหมากส้มหมากชมส่วนม้าของเราก็จะมีชื่อทุกตัวเลยครับดุกดิกโดโดดูดีปุ๊กกับปิ๊กครับปุ๊กกับปิ๊กจะเป็นม้าโพนี่ครับสองตัวเล็กที่อยู่ในกรงทางด้านขวามือตรงโน้นนะครับส่วนน้องอูฐมีชื่อว่าทวีชนเป็นอูฐโหนกเดียวครับนอนอยู่ทางด้านขวามือเช่นกันครับตรงนี้จะเป็นจุดให้อาหารสัตว์อยู่ที่ ครับผักสดกับอาหารต่างๆนะครับนกบางตัวพูดได้ครับลูกค้าสามารถลองไปพูดคุยทักทายกับนกกันดูได้ครับ ส่วนทางด้านหน้าซ้ายมือและขวามือคือโซนสนามเด็กเล่นโซนที่สองครับตรงนี้จะมีสนามบาสเกตบอลนะครับสนามฟุตซอลครับ
บอกแล้วไง
ลูกค้ามีกี่ท่านครับ
ปิงปิง เราจะเดินไปไหนกันคะ
ไปสวนสนุกค่ะ
มีสวนสนุกด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ แม่ Let's play and rabbit ออกกันเนาะ
เย้ Finally
แต่มันเป็นของเด็กน้อยนะ
ไม่น้อยหรอกลูก ขึ้นสิลูก
แม่มาแม่มาช่วยดันให้หน่อย แล้วก็ให้มีใครดันด้วยนะ จ้าจัง ไหน
ปิงปิง
หัวใจเกือบออกมาเลยอ่ะ ให้หมดเลยเหรอ จะฉันจะเอา แม่ ยายา แม่ค่ะ
เนี่ยเขาเอามือให้นกกัด มาเร็ว
คาเทียเขาชอบหนูมากกว่าเหรอ เพราะว่าอะไร ใช่ค่ะเมื่อกี้คาเทียเขาเรียนหนู เขาเรียนมือหนู แล้วไม่ได้นะ คาเทียเขาน่ารักกว่าเพนซีอีก เพนซีพร้อมพร้อม คาเทียอ้วนไอ้คาเทียแล้วไม่ได้นะ ทำไมไม่ตกเลย อ่ะแค่แค่แค่ ก็ โอ้ยวันเดี ยนหนูอีกแล้ว
ทำกระโดด เย้ แล้วก็วิ่งมา เล่นอะไรลูก
ใช่
เล่นชาย มีเพื่อนเล่นแล้วเพื่อนชื่ออะไรคะ เร็วเร็วไม่ร้องไม่ร้อง
แม่เอาใหม่ใหม่
<laughs> เร็ว ว้ายลูก <laughs>
Three together เหรอ
Yes.
I want to win.
Pass over here. Pass over here.
โอ้ยเหนื่อย
Rabbit สู้สู้ <laughs>
พี่น้ำมันค่ะ
ขา
กระเป๋าเรนโบว์สวยมากเลยอะค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะกระเป๋าถัก ใส่ใหม่แล้ว